สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gorilla TV ด้วยนะครับผมวันนี้ก็เราจะมาทำการแลกของ ทางด้านนะครับแลกของนะครับทางด้านของสกินฟรีนะครับผมสงกรานต์นะครับผมทางด้านของฟลอเรนติโนไอริแล้วก็ตัวละครฟรีหรือฮีโร่ฟรีนะไม่ว่าจะเป็นเพลนหรือจะเป็นอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมแล้ววันนี้แจกโค้ดด้วยสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ขาดโค้ดอะไรก็เอาไปได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมกิจกรรมก็วันที่ 10 พอดีนะครับผมเราก็ได้รับฟลอเรนติโนนะครับผมหรือใครอยากจะได้เอเรนดอร์ได้แพนด้าอะไรเงี้ยคือมีทุกอย่างเลยนะครับส่วนตรงนี้น่าจะทำกันครบแล้วมั้งครับผม สามารถเลือกรับสกินฟรีได้เลย1สกินนะครับผมสกินไทยๆนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูทางด้านของสกินฟลอเรนติโนก่อนเลยนะครับผมซึ่งสกินของฟลอเรนติโนนะครับผมเดี๋ยวหาก่อนนี่อุลตร้าแมนนะครับผมตรงนี้นะ เอ๊ะอันนี้มันใช้ได้พี่ไม่มีไม่ใช่หรอสวมใส่อ๋อมันเป็น ไอช่วงกิจกรรมที่เล่นละครตัวละครฟรีทุกตัวมันก็ได้สกินเล่นมั้งครับผมพี่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะกับฟลอเรนติโนนะครับผมแต่สกินที่เราจะได้ฟรีทุกคนนะครับผม ของฟลอเรนติโนไม่ใช่อุลตร้าแมนนะครับผมเป็นสกินนี้เลยนี่เป็นไง ได้อยู่นะได้อยู่นะ นี่เป็นไงโหโคตรสวยโคตรเท่โคตรได้โคตรโดนอ่ะโหดูดีนี่โหหอม ชิวๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลย โอเคแล้วก็มีสกินอีกต่างๆนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยๆไปดูกันเนาะและสำหรับคนที่อยากได้โค้ดนะครับผมชิ้นส่วนสกินไทยนะครับผมพี่บอกเลยวันนี้แจกด้วยนะครับผมก็น้องๆก็เดี๋ยวเข้ามาเอาไปเอานะครับในอยู่ในคลิปนี้แหละครับผมง่ายๆเลยนะโอเคไหม ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมดูนี่พี่ได้เกือบครบแล้วนะคือได้ ID ลองได้หมดแล้วนะครับผมซึ่ง ID นี้ไม่ได้นะครับผม เรามาดูกันนะครับผมนี่เลยหานะครับหาไปตรงที่มันเขียนว่านี่เลยเห็นไหม login 10นะครับผมวันที่10นะครับ login วันที่10ได้รับสกินฟรีก็มีโอ้โหเทนด้วยนะมีแพนด้าครับกดรับเหรียญมาแล้วกดแลกเลยนี่ง่ายๆเลยนะครับผมตุ้ม ชิวๆเลยเห็นไหม กดแลกเสร็จได้เลยนะครับผมนี่เลยสกินฟรีสงกรานต์นะครับผมก็เป็นทางด้านของฟลอเรนติโนนั่นเองนะครับผมและบัตรป้องกันดาวด้วยบัตรสร้างห้องบ้าเลย คนละเกมคนละเกมโอเคประมาณนี้ก็สามารถแลกได้เลย ก็ชิวๆนะก็คือแบบง่ายมากอะได้สกินฟลอเรนติโนเลยอะแล้วก็แจกโค้ดด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะแจกโค้ดให้เดี๋ยวนะครับผมก็รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่พูดกิจกรรมเห็นไหมวันที่10 13 14 15เนี่ยคือเป็นทางด้านของโหมดนะ คลิกซี่เคซี่สกินนะครับผมหรืออะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายแล้วก็มีแชมเปี้ยนชิพนะครับผม แชมเปี้ยนชิพนะครับผมก็เริ่มแล้วนะครับซีซั่น4นะวันนี้เลยวันแรกวันที่10นะครับผมก็ประมาณนี้เลยมาเดี๋ยวเรามารับทางด้านของสกินฟรีกันเลยเอเลนดอร์เทนโอ้โหมีแพนด้าด้วยเอาฟลอเรนติโนดีกว่านะครับผม โอ้โห ดวล 1-1 นะโอ้โหโคตรได้อะนี่เลยฟลอเรนติโน่นะครับผมได้ฟรีๆมาเลยนะครับผม login วันนี้วันเดียวนะ บอกเลยนะ ไม่แลกไม่ได้แล้วนะ อย่าลืมเข้ามานะครับ วันนี้เท่านั้นนะครับผมก็ 10 11 นะครับผมแลกรับฟลอเรนติโน่นะครับผมชิวๆเลยนะนี่เลยกับตัวนี้เลยฟลอเรนติโน่นะครับผมโคตรได้โคตรโดนโคตรหล่อหล่อเท่อะหล่อเท่เลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมจบฟลอเรนติโน่เสร็จนะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึง skin ไม่ใช่ skin นะครับผม skin ไอริค่อยว่ากัน กิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมทางด้านของการ รับนะครับผมฮีโร่ฟรีแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ฮีโร่ฟรีอยู่ไหนวะเนี่ยนี่ไงมีวอลขาดด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่เข้าไปดูสักแป๊บหนึ่งนะ โห skin มาใหม่มีตัวละครใหม่ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะนี่สาดให้ยับรับฮีโร่ฟรีนะครับผมกดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับผมนี่เลยกดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้นะครับผมอย่าลืมมาอัพปืนกันนะครับผมมีฮีโร่ฟรีอยู่ในนี้สาดให้ยับเลยนะครับผมก็กดรับเหรียญซึ่งเหรียญ16เหรียญเนี่ยจะเป็นการนับเวลานั่นเองนะครับผม1ชั่วโมง2ชั่วโมงอะไรเงี้ยก็16เหรียญต่อวันนะครับผมก็ ทำการอัพปืนให้สูงที่สุดนะครับบอกเลยเทคนิคก็คืออัพ ทางด้านของพลัง พลังยิ่งเยอะยิ่งดียิ่งทำลายบอสได้ดีนะครับผม จะไปอัพความแม่นเพื่ออะไรไม่ต้องสู้กับใครเนี่ยสู้ไปเพื่อเราก็แพ้เห็นปะ เห็นปะก็แพ้อัพ damage ให้เยอะที่สุดนะครับแล้วก็โจมตีพวกกิจงงกิจงายกายหงิดนะครับผมมันก็จะลดไปเรื่อยแบบพี่เนี่ยเห็นปะยิ่ง damage เยอะก็ลดเยอะนะครับผมมีเลือดอยู่ 1,000 โอ้โห ยังไม่เปียกเลยเว้ย สาดเข้าไปอีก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  น่าจะเปียกกันแหละเหลือ500เปียกแล้วหวือเริ่มหวือ <laughs> โอเคก็ประมาณนี้เลยนะครับผมชิวๆเนาะ ก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับตรงนี้นะครับผมง่ายๆเลยนะครับผมมาต่อไป skin ทางด้านของสยามนาคาก็ไม่ใช่นะรับ skin ใหม่ไอรินะครับผมตัวนี้เลยพี่ก็แจกโค้ดนะก็อย่าลืมกดรับได้2โค้ดต่อวันใครขาดเหลืออะไรก็มาเอาในนี้ได้นะอย่าลืมบอกเพื่อนด้วยนะครับผม <coughs> เดี๋ยวพี่จะให้ดูนะครับผมชัดไม่ชัดไม่รู้นะก็ดูเอาเองนะครับผมนี่เลยไปทางด้านของใบโพนะครับผมเนี่ยก็ซูมเอาดูนะอันนี้2โค้ดเหลือนะครับผมเดี๋ยวพี่ปรับแสงให้หน่อยนะ 9S อันนี้ก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผม ตรงนี้เลยนะครับผมง่ายๆเลยนะเนี่ยเห็นปะเดี๋ยวพี่มีเยอะนะครับผมอันนี้คือแค่มันโค้ดเหลือที่เขาไม่ได้เติมนะครับผมอาจจะแชร์ต่อไปนะครับผมนี่เลยอย่าลืมใส่กันนะครับผม KBZT อะไรประมาณนี้ก็คือใส่กด stop เนาะใส่ได้ใส่นะครับขาดอะไรก็ไปดูเอานะครับรวมๆไว้ให้แล้วนะครับผมโอเคไหม แชร์โค้ดให้เพื่อนของคุณโอเคคัดลอกนะครับผมก็ประมาณนี้เลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับผมพี่จะสไลด์ไปเรื่อยๆให้นะครับผมนี่เลย ชัดไหมชัดชัดอยู่นะถ้าชัดแล้วก็โอเคนะครับผมมีหมดเลยค่ะเหลืออะไรก็เอาไปเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนได้นะครับผม skin นะครับขาดเหลืออะไรก็เติมลงไปนะครับผมก็ใส่โค้ดไปก็โค้ดจะแจกฟรีด้วยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพี่ด้วยนะครับ skin ไอริ skin ไทยนะครับหายากนะเดี๋ยว มันขายขึ้นมาแต่ก็คือไม่ค่อยชอบมาเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะก็ประมาณนี้เลยแล้วก็ฟลอเรนติโน่ก็รับฟรีนะครับผมก็อย่าลืมรับนะวันเดียวเท่านั้นนะครับผมฟลอเรนติโน่นะครับผมประมาณนี้เลยเนาะ โอเคชิวๆนะครับผมสงกรานต์นะครับอยู่บ้านกักตัวกัน <laughs> ละนาวเลยนะครับผมโอเคแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เป็นสาย Free Fire นะครับผมขอแนะนำเว็บสุ่มเว็บนี้เลยนะครับการันตีแน่นอนครับผม 299เครดิตนะครับทีเดียวนะครับผมก็คือเติมมาแค่300อะนะเอาละนะเอาละนะพร้อมยังพร้อมยังกด
200
ออกไม่ออกของหมดซะมั้งพี่ว่านะของหมดซะมั้งว่าของหมดแน่เลยตุ้มอู้ยินดีด้วยคุณได้ถ้าปักธง ID ปักธงอะไรเนี่ยยินดีด้วยนะครับผมท่านได้รับ ID ปักธงนอกอ๋อเซิร์ฟนอกเหรอ เอ้ยก็ดีนะก็ดีนะก็ถือว่าดีนะ ID ปักธงนอกเชดโด ประเทศอะไรวะเนี่ยก็โอเคก็ถือว่ามี ID ปักธงใช่ไหมครับผมก็ถือว่าโอเคเลยก็ได้ ID ปักธงนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผม ส่วนรหัสนะครับผมก็จะอยู่ข้างล่างเนาะหรือไม่ถ้าเกิดเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ก็คือเข้าไปติดต่อตรงเพจได้นะครับผมสอบถามแคปหน้าจอไปส่งให้เขาได้นะครับผมก็ประมาณนี้เลย ได้ท่าปักธง299เครดิตได้ท่าปักธงเอ้ยขำวะเฮ้ยได้มันออกจริงอยู่นะนี่ก็ประมาณข้างล่างนะครับผมก็เดี๋ยวเขาพี่ทำการเปลี่ยนนะครับผมนี่ก็คือของรางวัลก็อยู่ข้างล่างนะประวัติตรง20รายการล่าสุดนะครับผมก็ตรงข้างล่างแล้วก็ไปเช็คดูเอารหัสไปใส่นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับหรือติดต่อ Messenger ก็ได้นะครับผมโอเคประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมก็สำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมอย่าลืมกดเข้าไปนะเว็บของพี่นุกเกอร์เองนะครับผมโอเคนุกเกอร์โซนนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่เลยนะครับผมนี่ เป็นไงกิจกรรมพอดีเลยนะครับผมตั้งค่าภาษาไทยเรียบร้อยเพชรไม่มีเลยเหรอวะ <laughs> ก็โอเคอยู่นะก็โอเคอยู่นะดูดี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 ได้อยู่นะได้อยู่นะได้อยู่นะ ได้อยู่นะโอเคสำหรับคนที่สนใจนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างอย่าลืมไปสุ่มกันนะครับการันตีนะครับผมนุกเกอร์โซนนะครับผมประมาณนี้เลย